ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นพี่น้องเอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อเนาะของปู่ดำคำหมื่นครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนครับผม เป็นจังไดเอาจะโทรหาคุณแม่ ไปรับชมรับฟังนำกันเนาะฝนฝันยังไงปู่ดำมาให้ไปรอติดตามไปพร้อมกันครับอ่าเอาสวัสดีคุณแม่ครับผม
จ้าสวัสดีอันโอ้คือทอดจะมันเงียบคักกันเนาะ
<laughs> โอ้ใจเอวแม่อ่าครับผม
แต่ว่าเงียบมิดซีรีโอ้ย เอฟ ซี โทรมาอันแม่มาหายังคือบ่ไปถ่ายทำแม่มาพากันแชร์เขาพาอันนั่นเขาไปให้แล้วแชร์เขาไปกดไลค์กดหยังให้แล้วโทรมาหาแม่แม่กันดอก
ครับ <laughs>
<laughs> เลขต่างประเทศแตกกัน
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันสามสามโตสองวัดสามวัดจะได้หายัง
อ่า สามตัว
แมน
อันตั้งประเทศป่ะแม่
แมน
โอ้
แต่ว่าจุดธูปเปลี่ยนไหมก็จุดธูปว่าได้ฝันแหม
โอ้เนี่ยแม่จุดธูป
จุดธูปลองเบิ่งว่าปู่เฮาสิรับรู้บ่แต่ว่าเราก็รับรู้นะเราก็ให้ถือจังซี่นะ
เอาแม่กลับมาบ้านแล้วบ่
ยังบ่กลับวันที่สิบอันสิบห้ายังค่อยเอาเลขใหญ่ยังค่อยโค้งสุดท้ายให้เพิ่นมื้อนี้เอาต่างประเทศก่อนเนาะ
โอ้ได้ครับผมได้ได้ครับ
เออแม่เป็นห่วง เอฟ ซี ที่เพิ่นถือ
อ่า
อัน
อ่ามื้อนี้
แม่จุดธูปดอกแรกเนาะมหาเฮง
มื้อนี้บ่แม่
บ่เว้าเรื่องผ่านมาสิเว้าให้ฟัง
โอ้ครับผมครับผม
จุดธูปดอกแรกอันมันเป็นหกเป็นสี่เป็นหนึ่งแม่ก็เลยพ่อเลยไปเบิ่งเป็นเป็นไอ้หกสองสี่พะนะ
โอ้
บัดนี้บัดแม่ย่างไปพันหนึ่งมันสี่พันลบออกพันเนี้ย
อ่า
หนึ่งอันหกสี่หนึ่งหกหนึ่งสี่มือนั่นแตกอันต่างประเทศวันพุธหรือวันจันทร์เนาะสามโตลางสี่หกอีกมหาเฮงเหรอเฮ้ย้
โอ
ปูนอีปุยก้อยมาหนึ่งมันยังวะ
<laughs>
อยู่อยู่รับกันกอดกันมาทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวแตกไหม้บัดนี้
โอ
เอฟ ซี ไผโทรมาก็ได้ผู้ใดบ่โทรก็บ่ได้นะบ่ได้ออก YouTube เนาะ
ครับผม
บ่ได้ถ่ายทำ
อ่าอ่าอ่า
บัดนี้เลยจุดอีกดอกที่สองกูเอ้ยลูกสิไปเกี่ยวเขาเด้อกูให้เลขเขาเด้อลูกสิไปเลี้ยงเราให้ใกล้โตวางสิดอก
ครับ
บัดนี้ผู้ศูนย์เจ็ดเก้าหลังหายหิงโอ้อันหนึ่งสามแปดหนึ่งสามแปด
ครับ
ที่ที่มหาเฮงบ่ได้มาทายทำเลขใหญ่ให้เพิ่นนะ
ครับผม
หนึ่งสามแปดบัดนี้เห็นก็เลยบอกเพิ่นสามไอ้แปดสามหนึ่งเพราะนั้นมันเป็นสองสามสองเนาะ
อืม
เอฟซีเลยโทรมาเรียกแย่ออกแล้วแม่เบิดเบิดแล้วเบิดอะไรใจอยากบอกเสียงตัวใดเรียกต่างประเทศพะนะ
เออ
แม่เลยว่าอัดไปเลยอันสามแปดตัวเก้าเฮาล่ะพะนะมาไง
โอ้
แต่อีกแม่
โอ้แมนแมนแมน
แต่อันต่างประเทศให้หมดแล้วเห็นไงบ่เข้าเลย
ครับ
บาดนี้ ต่อมา วันวันจันทร์ติมันบ่
ครับผม
วันจันทร์ก็รอกันอีกก็โทรมาอีกเด้ที่สายหาสายเนาะ
ครับ
แม่ขอแน่แม่ได้ซ้ำใดก็เอาได้อยู่ได้กินเขาบอกไปเนาะ
อ่า
เอฟซีก็บอกดีดีบัดนี้แม่ก็เลยจุดธูปอีกเออเดี๋ยวสิจุดให้ดอกมื้อแลงก็เอาโลดแม่วางที่
ครับผม
บัดนี้ โทรศัพท์มันเด้งขึ้นมาหาเฮงเลยธูปก็ศูนย์เจ็ดเก้าบ่ทันแตกเนาะ
อืม
จุดไว้ลองๆซั่นล่ะอันอันธูปดอกที่สามมาทันแตกเด้
อืม
บัดนี้ดูซื้อโทรศัพท์แม่เด้งขึ้นโทรศัพท์แม่มันอยากมีปัญหาเวลาเลขสิออกแม่นบ่
ครับ
ตอนนั้นมันออกสี่แปดเก้ามันเข้ามันออกเบอร์โทรแม่เห็นไหม
โอ้
บัดนี้เด้งขึ้นห้า เก้าแปดมาหานี้เอ้ยสามตัวแตกอีก
โอ้
เลขตู้ว่าเลขทูปว่าแตกแตกเบอร์โทรแม่ทั้งแตกกันเลขอยู่ในโทรศัพท์บ่ที่มันผู้ดำมากดอีหยังเป็นปาฏิหาริย์นี่ดีเด้
โอ้ อยู่ดีๆก็ขึ้นมาที่แม่
แม่นบัดนี้แม่ก็เลยบอก เอฟ ซี เพิ่นโทรมาสายอันอุบลสายใดแม่บุ แม่ว่าอันซื้อเอาโลดห้าเก้าแปดพะนะว่าต่างประเทศ
อ่า
ตัดเลขธูปศูนย์เจ็ดหกก็บ่ออกเด้บัดนี้เลขธูปศูนย์เจ็ดหกก็แตกห้าเก้าแปดต้องอัน
อ่าอ่าเลย
สามโตแตกเด้มา
ครับผมครับผมแมนแม่แมนอยู่
เพิ่นโทรมาเพิ่นวางได้บัดนี้แม่ได้พูดได้โต้พะนะโอ้ยมาซื้อบือแท้เนาะ เอฟ ซี เอ้ยเพิ่นก็มาซื้อตรงๆตัดสองประตูก็ถือหลายหมื่นแล้วแม่ว่า
อ่า อืมอืม
แม่ก็ถึงหัวขวัญนะซื้อบือเลย
อืม
เพิ่นสิเอาตัดสามตัวเนาะ
อืมอืมอืม
บัดนี้แม่ฝันแล้วเด้บัดนี้แม่บ่หลายบ่ไม่บ่พอกันโดนเนาะ
<laughs> บ่ไปหยังแม่บ่ไปหยัง
บัดนี้แม่ฝันมาหาเองเอ้ยแม่ฝันว่าอั่นแม่ไปพูดอีปูนะบัดนี้ฝันได้มันฝันขึ้นก่อนน่ะ
ครับ
ตอนโตติโทรมา คนอีปูไปงูบอกไงมันแต่ว่าเป็นพญานาคนี่เป็นงูแลนออกมาน่ะ
โอ้
แต่สิเป็นเลขใหญ่เลขต่างประเทศจริงๆแม่ลูกแม่ออกมาแม่ก็เลยว่าจะเอาเสียมสับเพิ่นเพิ่นก็เลยไปตามภาษาเพิ่นมันบ่เห็นผู้ใดนะ
อ่า ครับ
บัดนี้โตที่สองมันแลนออกมาอีกโอ้ยฉันก็เลยหูเมีย
โอ้ ออกมาจากหูน่ะ
มันบ่แม่นสิเป็น จากหูใหญ่ๆนั่นล่ะจากแปลวแหม
อ่า
มันสิเป็นศูนย์เจ็ดเก้าสิเป็น สองเจ็ดเจ็ดเนาะเลขธูปสิแตกมื้ออื่นน่ะเนาะต่างประเทศแม่วาจั่งซี้
โอ้
อืมผู้แม่ขึ้นตีสามแล้วบ่ทันแจ้งเลย
อืม
โอ้ยมางามแท้เนาะเลขวันนี้ซึ่งเก็บเฮ็ดน่ะเจ็ดเจ็ดมันก็ออกดูเลยเด้เนาะแปดเก้าก็ออกดูแล้วแม่ปล่อยเลขใหญ่ไปออก
อ่าครับผม
มูลนี่ปุยอยู่แต่เลขลาว ต่างประเทศเนี่ย
<laughs> อ่าอันไหนมันก็ได้เงินเบิดละแม่ครับมันถือ
วันนี้แม่ก็เลยรับไปอีกแม่แม่ว่าโอ้จะสิตีตัวใดเนาะพอนะ
อ่า
วันนี้ฝันจังให้แล้วบัดนี้มาหาหญิงในคืนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยบัดนี้
ครับผม
คืนเนี่ย รับไปเห็นผู้เฒ่าปลายเปียพนักงานแย่งกันผู้เฒ่าอยู่บ้านสองคนเนี่ย
โอ้
บัดนี้ เขาก็เห็นอันนั้นเป็นดอกเป็นปลายเปียเนาะ
อ่า
แม่เสี่ยงวางไหนรู้บ่ก็สิรับแม่ตีสามแม่ว่าแม่ตียากแต่ว่างูก็ตีง่ายเนาะเจ็ดเจ็ดเนาะ
<laughs> ครับ
บัดนี้แม่ว่าคันสิออกเลขธูปแต่เลขธูปมื้อนี้
เจ็ดสอง
ก็ให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นให้ลูกมีแนวใดมีท้องมีอะไรหยังสินะ
อืม
อันใดท้องเสร็จบักใหญ่มาหาเฮงเลยวันนี้
โอ้
ได้ท้องได้ท้องสิแม่นใหญ่หรือแม่นน้อยเนาะมันแตกมื้ออื่นสามโลนี่ก็แปลว่าแตกเลขลักไปต่างประเทศเด้อซั่นดอก
โอ้ครับผม
บัดนี้แม่ก็เลยอั่นลูกเมีย โอ้ซั่นดอก อันว่าได้ท้องมันดีเด้มีแนวใดเพิ่นให้แล้วเด้เลขเลขธูปสิแตกมื้อมือ มื้อนี้บ่ฮึ
มื้อนี้นะแม่คันว่าต่างประเทศเหรอ
มื้อนี้เด้เนาะ
อ่าเมื่อวันที่แปดเนี่ยครับ
ไปลำแล้วว่าผิดแม่นมหาเฮงคือศูนย์เจ็ดเก้า
โอ้
ศูนย์เจ็ดเก้าเขียนให้แม่เนี่ย
ครับผม
บัดนี้ก็ รูปดอก จุดมื้อเช้านี่อีกเก้าแปดห้านี่บัดนี้
อ๋อ
ซึ่งมันก็เป็นหาเก้าแปดตัวเก้าที่แตกสามตัวนี่
อ่า
สลับไปสลับมาแต่ว่าบ่ต้องสลับดอกเพราะว่าแม่มักเก้าแปดห้ามื้อเนี่ย
เก้า แปดห้า
อันนี้สิลงหันเลขใหญ่ให้เพิ่นนำบ่อนสองเจ็ดเจ็ด
ครับผม ตัวไหนก็แม่
สองเจ็ดเจ็ดนั่นล่ะ
โอ้ที่ว่าอันเห็นงูนี่เจ๊
แม่นกับอันผู้เฒ่าอัน ผู้เฒ่าไปเปียเอาเอาอันต่างประเทศถ้ามันเลขตองแม่เก้าหาหาซะไป
อืม
ยืนสองคนแล้วก็สายเปียแม่ตีเป็นผู้เฒ่าเข้าเนาะ ก็ลงเป็นต่างประเทศลงเป็นไทยน้ำให้เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่น้ำโลด
อ่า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 
เก้าห้าห้านั่นแม่มั่นใจอยู่อาจจะแตกเลขง่ายมาจากผู้
เป็น เก้าห้าห้า
แต่ว่าเน้นเน้นเลขต่างประเทศเลขลาวหูแรงแน่มาหายิงเลขต่างประเทศมันบ่ผิด
ครับผม
ศูนย์เจ็ดเก้าเนี่ย
โอ้ อ่า
ว่าจะยังโหหลายโหจะโดน
<laughs> อัน
เจ็ดหกวันนี้กลับมาให้เพิ่น
อันรัฐบาลไทยตัวไหนก็แม่แม่อ่า
อันงูใหญ่แล้วนอกจากงูเดพญานาคเนี่ยสิไปเจ็ด สู่อันสองเจ็ดเจ็ดสิเด้
โอ้สองเจ็ดเจ็ด
แม่นสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเก้าเว้นสีดาพญานาคมันเป็นเก้าปีนี้มันเฮงเนาะนี่แต่เก่าได้เลยก็
อืม
หาแต่เก่า
ครับ
บาทนี่ก็ ศูนย์เจ็ดอันสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเก้าเลขตั้งแต่อันเลขไทยเฮาเด้อ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ย กับอันเข้าหาหาน้ำแน่เพราะว่าผู้เฒ่าสองคนยืนเฮียงกัน
อืมครับผม
แม่นบัดนี้แม่สิบอกกันเลข อันต่างประเทศมื้อแลงเด้อบัดนี้
อ่า
ยันไปต่างประเทศอ่ะ
ครับครับเขียนเขียนร่วมกันเลยนะแม่มันมีโอกาสออกได้บ่สุดตัวเด้
แม่น
เพราะว่าฝันมันฝันเพิ่งฝันที่กัน
เน้นเน้นต่างประเทศให้เพิ่นแน่อัน
ครับ
ศูนย์เจ็ดเก้าแน่เพราะว่าแม่เสี่ยงเลขธูปเมื่อคืน
โอ้
กับกับอันหู <laughs> แตกสามตัวมาแรงละศูนย์เจ็ดเก้ามันแตกยาก
โอ้ อ่า
อันนี้ก็อัน เก้าห้าแปดเท่านั้นล่ะ
อ่า โอ้
เลขเลขตองให้เพิ่นแน่ตองกับเจ็ดเจ็ดนั่นละไม่ให้หน้าห้องละแค่มันแตกกันนั่นมาแรงเนาะ
ครับผมครับมันไปได้หมดแม่ไปได้หมด
แม่น
อ่าเพราะว่า
เจ็ดเจ็ดนี่ล่ะอ่าเจ็ดเจ็ดกับตัวเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งเป็นตัวเดียวกันเลขตองเอาหนึ่งหนึ่งจะน้ำแน่
อืมอืม
อันละบางทีก็หลายตัวดอกบางทีก็หนึ่งค่อยหลายดอก
อืม
พ่อแม่ตัวหนึ่งดอกตัวหนึ่งดอก เอาที่เดิมที่ที่พาแม่สิไปบ้านไปหาปู่ดำไปจุดธูปนะศาลเราเลยอ่ะมันได้คักๆเด้อเลขใหญ่เด้อ
ครับ โอ้ครับผม
วันนี้โทรหาแม่
ครับ
อ่าไล่สดโทรหาแม่นั่นล่ะเอาเลขใหญ่ให้เพิ่นเขาอยู่ดอกเพราะว่าแม่สิไปหาเพิ่นเลี้ยงเราหายใกล้โตแล้วบัดนี้
อืม อ่าอ่าแต่เกี่ยวเขาก็ดีนะแม่เนาะ
เดี๋ยว แม่นเอาเบอร์โทรลงให้เพิ่นอีกนำแน่แต่เพิ่นโทรมาเอาอัน สามตัวตรงๆผู้เพิ่นบ่ได้เบิ่งแต่เพิ่น
เอาบอกเลยแม่บอกพาดจอนี่เลย
เออ ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
ศูนย์ศูนย์สอง เจ็ดสามแปดเก้า
ครับผม
โอ้ยแม่ลืมเบาอีกกันมื้อนั้นโทรศัพท์เด้งขึ้นมือออกเจ็ดหนึ่งเจ็ดแม่ เด้งขึ้นเก้าเจ็ดหนึ่งนี่ได้มาหาเฮงแตกอีกเด้งสิบเจ็ดหนึ่งนั่น
ครับ อืม
โอ้ยตายตายตายเนาะ
อ่ะ
เอาเอาให้แตกอีกเด้อมื้อแลงให้มาทายทำให้แตกให้เฮงให้ฟัง
เอออ่า
เอฟ ซี ได้ใจได้คืนได้ไงว่าถือกันเนาะ
อ่าครับผม
อ่า เอาซ้ำนี้เนาะ
อ่าครับผมขอบคุณคุณแม่หลายครับ
อ้าวให้โชคดีให้มาเฮงปังๆเด้อ
อ่า ครับผมสวัสดีครับ
จ้า ฝันดีละเอาเอาเอา คลิปหาอย่าลืมเด้อล่ะย้ำก่อน
อ้าว ครับ ครับผม
อ่าเอาซ้ำนี้ล่ะจ้ามาหาเนี้ย
อ่าสวัสดีครับ
จ้าจ้า
เอาตามนั้นนะพี่น้องเด้อเอาไปอ่า ตามเทศก่อนก็ได้เพราะว่าคนของคุณแม่นี่ฝันเพิ่นจะออกต่างประเทศก่อนเนาะก่อนจะฮอดไทยอ่าแต่ว่ากับไทยกับพี่น้องก็เร่งเบิ่งเอาไปเสี่ยงเอาไปฝันเบิ่งเด้อ ตามนั้นครับผมขอให้เฮงๆปังๆน้ำแปดครับสวัสดีครับ